สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงได้ข่าวว่าตัววัคซีนไฟเซอร์ในเด็กนะฮะมันป้องกันอะไรของโอไมครอนไม่ค่อยได้นะครับ เห็นมีรายงานออกมาว่าเฮ้ยมันตกลงมาจนเหลือ 12% ในการป้องกันเนี่ย คือตรงนี้มันยังไงนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะฮะรวมทั้งตอนนี้มีการอัปเดตข้อมูลเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนในคนท้องนะฮะเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ข่าวว่ามีกลุ่มที่เขาไม่ต้องการได้รับวัคซีนเขาก็มาบอกว่าฉีดวัคซีนตัว mRNA ในคนท้องแล้วเด็กจะเกิดมาพิการจะมีความผิดปกติจะมี คุณภาพลดลงนะมีปัญหาในอนาคตหรือว่าบางคนก็กังวลว่าเราฉีดไปแล้วจะเป็นหมันในอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามีอัปเดตอะไรไหมมีข้อมูลอะไรเป็นตัวชี้ชัดหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะแปะลิงก์งานวิจัยให้ท่านเอาไปอ่านเองเป็นการยืนยันเลยแล้วกันนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับกรณีแรกก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนในเด็กนะฮะคือเขาก็มีเด็กในช่วงอายุ 12-17 ปีแล้วก็ช่วง 5-11 ปีที่ฉีดเป็นไฟเซอร์นะฮะก็ปัจจุบันมีไฟเซอร์เท่านั้นที่อนุมัติให้ฉีดในช่วงเด็กอายุขนาดนี้นะครับก็ในช่วงที่เริ่มปลายเดลต้าต่อโอไมครอนจนถึงตอนนี้โอไมครอนก็เริ่มเป็นตัวที่เป็นตัวหลักแล้วนะครับสิ่งที่เขาเจอก็คือเรื่องของประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยมันก็ลดลงจริงนะครับ สำหรับเด็กซึ่งอยู่ในช่วง 5-11 ปีถ้าฉีดวัคซีนครบทั้ง2เข็มแล้วนะครับโอกาสในการที่จะป้องกันการเกิดตัวโรคของเขาเลยนะครับคือหมายความว่าเด็กเป็นโควิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นมากเป็นน้อยถือว่าเป็นละกันนะครับจากแต่ก่อนเนี่ยมันเคยได้ประสิทธิภาพสูงถึงประมาณ 70% ก็ประมาณ 68% นะครับมันตกลงมาเหลือ 12% เท่านั้นเองนะฮะส่วนในเด็กซึ่งอายุ 12-17% 12-17 ปีเนี่ยนะครับตอนแรกมันป้องกันได้ประมาณ 6-70% เหมือนกันมันก็ตกลงมาเหลือ 51% อันนี้ในกรณีที่เกิดโรคนะครับและในกรณีที่ป้องกันการต้องนอนโรงพยาบาลหมายความว่าอาการหนักขึ้นมาอีกนะครับถ้าเป็นในเด็กช่วงอายุ 5-11 ปีเนี่ยคือ มันยังป้องกันได้มากขึ้นจากแต่ก่อนเนี่ยมัน 100% เลยคือเด็กในช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าพอฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปแล้วเจอสายพันธุ์โอไมครอนในโอกาสในการป้องกันมันไม่ได้ 100% อย่างแต่ก่อนมันก็ตกลงมาเหลือสักประมาณ 48% นะครับซึ่งถือว่าก็ มันเป็นอะไรที่เจอเยอะขึ้นนะครับในเด็กที่อายุ 12-17 ปีจากแต่ก่อนมันป้องกันได้ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 85% มันก็ลดลงมาเหลือ 73% นะครับทีนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งงานวิจัยครั้งนี้เนี่ยเขาเจอก็คือว่าการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กกลุ่มนี้ทั้ง2กลุ่มคือ 5-11 ปีและ 12-17 ปีเนี่ยยังสามารถป้องกันอาการหนักได้ดีเกือบ 100% นะครับดีมากๆอยู่นะครับยังไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดดังนั้นตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ ออกมาแนะนำว่ายังไงการฉีดวัคซีนก็ยังดีกว่าไม่ฉีดเพราะว่า 1 เด็กมันเป็นได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต้องมาอยู่โรงพยาบาลได้ โอกาสในการป้องกันการเกิดโรคของเด็กขึ้นมา ป้องกันการติด ป้องกันการนอนเข้านอนโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับสมัยที่ยังเป็นสายพันธุ์เดลต้านะครับ แต่มันยังสามารถป้องกันอาการหนักได้ดีมากๆอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะฮะ ดังนั้นนี่จึงเป็นการที่บอกว่ามันยังควรจะฉีดวัคซีนอยู่ แต่สิ่งที่งานวิจัยชิ้นนี้ชี้ก็คือว่า ท่านลองดูสิครับ เด็กอายุถึง 12 ถึง 17 ปีได้รับไฟเซอร์ขนาดเดียวกับผู้ใหญ่นะครับ แต่เด็ก 5-11 ปีได้รับโดส 1 ใน 3 ของผู้ใหญ่ นะซึ่งก็คือ 10 ไมโครกรัมนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกมาบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องมาพิจารณาดูซิว่าโดสของเด็กเนี่ย 5-11 ปีมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับหรือเราจำเป็นจะต้องฉีด 2 เข็มให้มันห่างกันมากขึ้น หรือน้อยลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะต้องมีการฉีด booster อะไรอย่างเงี้ยในเด็กกลุ่มนี้นะครับเพื่อที่จะให้ภูมิต้านทานมันดีกว่านี้นะครับตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นคำถามจากงานวิจัยชิ้นนี้แล้วจะต้องเอาไปทำต่อนะครับดังนั้นมีคำถามจากงานวิจัยชิ้นนี้ว่า ขนาดของวัคซีนที่ให้ในเด็ก 5-11 ขวบเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า ต้องมีฉีด booster หรืออะไรไหมนะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งทำไมทุกท่านออกมาถามว่าเอ๊ะแล้วเด็กที่ต่ำกว่า 5 ขวบล่ะจริงๆไฟเซอร์เนี่ยทำงานวิจัยออกมาแล้วนะครับตั้งแต่เด็กอายุ 6 เดือนถึง ก่อน 5 ขวบนะครับถึง 4 ขวบกว่าๆนั่นเองนะครับว่าใช้ขนาด 3 ไมโครกรัมซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับดังนั้นเขาจึงต้องรอดูก่อนว่าพอมีข้อมูลในแง่ของโอไมครอนออกมาตอนนี้เนี่ยเราจะอนุมัติให้เอาวัคซีนตัวนั้นมาใช้ในเด็กอายุน้อยกว่านั้นอาจจะได้ผลที่ไม่สามารถป้องกันอะไรได้มากดังนั้นเขาก็จะมีการศึกษาเรื่องของ booster ในเด็กที่อายุต่ำกว่านั้นแล้วก็ดูเรื่องของโดสให้ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าออกมานะครับก่อนที่จะออกมาอนุมัติใช้ในเด็กกลุ่มนี้นะครับ ทีนี้นอกเหนือจากนั้นมีการอัปเดตอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนเพิ่มขึ้นไหมนะครับถ้าปัจจุบันนี้ทุกท่านคงจะทราบแล้วนะครับว่าแต่ก่อนมีคนเถียงเลยว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยมันเป็นอนุมัติฉุกเฉินให้ใช้เท่านั้นนะครับก็คือเป็น Emergency Use Authorization หรือ EUA นะครับปัจจุบันนี้ FDA รับรองแล้วนะครับทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์เป็น FDA approve แล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไปว่าเอ้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน ไม่ดีจริง มันมีปัญหาอยู่นะ FDA เขาก็ถึงให้ใช้แค่ฉุกเฉิน ทีนี้ท่านก็ไม่ต้องเถียงกันแล้วนะครับว่าเนี่ย FDA เขายอมรับแล้วนะครับมันเป็น FDA approve แล้วนะครับก็คำเถียงอันนี้ของท่านก็ตกไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับประโยชน์เราเจอเยอะกว่ามากนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือเรื่องของการอัปเดตเรื่องของวัคซีนนะเขามีการแนะนำในช่วงนี้นะฮะว่าถ้าเกิดว่าท่านมีอายุในช่วง 12 ถึง 39 ปีหรือจริงๆในช่วง 12 ถึง 64 ปีแต่โดยเฉพาะ 12 ถึง 39 เนี่ยการยืด ระยะระหว่างไฟเซอร์โมเดอร์นาเข็ม 1 กับเข็มที่ 2 ออกไปเนี่ยให้ยาวถึงประมาณสัก 8 สัปดาห์เนี่ยอาจจะได้ภูมิต้านทานที่ดีกว่านะครับอาจจะได้ภูมิต้านทานที่ดีกว่า ซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจอะไร พวกเราก็ทราบกันมาตั้งนานแล้วว่าการฉีดวัคซีนที่มันห่างกันเนี่ยมันก็จะได้ผลในการป้องกันที่สูงกว่าถูกไหมครับอันนี้เรารู้มาตั้งนานแล้วทีนี้แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าเรายังคงต้องแนะนำให้ฉีดนะไม่นานถึง 2-3 เดือนเลยเป็นเพราะว่าเราต้องการภูมิต้านทานเดี๋ยวนั้นนะครับ นั้นคนที่มีโอกาสเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรงมีโรคประจำตัวอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะครับต่อให้อยู่ในช่วงอายุ 12-39 ปีก็ตามนะครับผมก็ยังแนะนำให้ฉีดตามที่เขาแนะนำอยู่ก็คือไฟเซอร์เข็ม 1 เข็ม 2 ห่างกัน 3 สัปดาห์ ถ้าเป็นโมเดอร์นาก็ห่างกัน 4 สัปดาห์นะครับเพราะว่าเราต้องการภูมิต้านทานที่มันสูงเดี๋ยวนั้นเราไม่ต้องการภูมิต้านทานที่มันสูงในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านที่ไม่มีความเสี่ยงแล้วก็อายุ 12-39 เนี่ยก็อาจจะแนะนำว่าเราฉีดเข็ม 1 เข็ม 2 เนี่ยห่างกันสัก 2 เดือนก็ได้นะครับอันนี้ก็จะได้ภูมิต้านทานที่สูงขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นก็แล้วแต่ว่าเรามีโรคประจำตัวมากน้อยแค่ไหนแล้วมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคอาการหนักแค่ไหนนะครับ ต่อไปเรื่องของในคนท้อง มีข้อมูลออกมานะครับว่ามันปลอดภัยมากนะครับเพราะว่าคนก็กังวลว่าเอ้ยไม่มีข้อมูลอะไรมันจะใช้ได้ที่ไหนนะครับตอนนี้มีข้อมูลแล้วครับมีข้อมูลก็ยืนยันความคิดเห็นของเราตั้งแต่แรกที่ว่ามันปลอดภัยในคนท้องนะครับปัจจุบันก็คือมีการทดลองวิจัยในคนท้องเจอว่าเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยก็ปกตินะครับน้ำหนักคลอดเด็กก็ไม่ได้มีความผิดปกติแต่อย่างใดโอกาสเกิดเขาเรียกว่าเป็น congenital anomaly หรือความพิการแต่กำเนิดในเด็กเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเด็กที่แม่ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับไม่มีความแตกต่างกันทารกอัตราการตายของทารกก็ไม่แตกต่างกันอัตราการที่ทารกมีโอกาสเจ็บป่วยอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้มีปัญหาตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะครับเขาทำการทดลองใน คนท้องประมาณสัก 20,000 กว่าคนนะครับและที่มากไปกว่านั้นอีกก็คือว่าเขาเจอว่าโอกาสในการป้องกัน ที่เด็กจะต้องมานอนโรงพยาบาลซ้ำเนี่ยนะครับ มันจะดีในกรณีต่อไปนี้คือกรณีที่แม่มีภูมิสูงๆนั่นเองแม่มีภูมิสูงเมื่อไหร่นะครับข้อแรกคือเมื่อได้วัคซีน มี booster ไปเรียบร้อยแล้วในแม่นะครับบางคนแม่ได้รับ2เข็มแล้วก็ไป boost เข็มที่3ก็คือตอนเนี้ยนะฮะไฟเซอร์ห่างกันเข็ม1เข็ม2ห่างกัน3อาทิตย์ถ้าโมเดอร์นาห่างกัน4อาทิตย์นะครับแล้วหลังจากนั้นอีก5เดือนไป boost อีกรอบหนึ่งนะครับในคุณแม่ที่ boost ได้ครบ3เข็มแล้วภูมิต้านทานจะสูงมากหรือในแม่ที่เคยเป็นโควิดแล้วได้รับ boost พวกนี้ภูมิต้านทานจะสูงมากเช่นกันนะครับ และถ้าเกิดว่ามาเทียบกัน คุณแม่ที่ได้รับวัคซีนครบแล้วหรือได้รับ booster ไปแล้วเนี่ยโอกาสในการที่เด็กทารกคลอดมาจะได้ภูมิไปด้วยเนี่ยจะสูงมากแล้วก็โอกาสในเด็กทารกที่เป็นโควิดแล้วต้องเข้ามานอนโรงพยาบาลในช่วง6เดือนแรกเนี่ยจะต่ำกว่าอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ดังนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าภูมิคุ้มกันของแม่สามารถส่งต่อไปให้ลูกได้ตรงนี้เป็นข้อมูลที่น่ายินดีมากและยืนยันแล้วนะครับว่าทำให้เด็กเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องมากังวลว่าเอ้ยเด็กเขาเป็นโควิดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงยาในเด็กเล็กก็ยังไม่ค่อยมีนะครับตอนนี้ก็คือถ้าท่านฉีดวัคซีนไปครบแล้วเนี่ยได้ booster ไปแล้วยิ่งดีใหญ่เลยนะครับโอกาสในการที่จะป้องกันตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มีคนมาถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนนี้จะฉีดตอนไหนของการตั้งครรภ์ดีนะครับคือตรงนี้ต้องบอกว่าตอนไหนของการตั้งครรภ์ดีทั้งนั้นแหละครับฉีดได้หมดเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดว่าท่านฉีดเร็วนะครับ คืออันนี้สมมติกรณีที่ได้รับแค่2เข็มไม่ได้นับ booster แล้วก็ไม่ได้นับว่าท่านเคยเป็นมาก่อนสมมุติว่าถ้าได้2เข็มแล้วได้ในช่วง5เดือนแรกของการตั้งครรภ์ก็คือ20สัปดาห์แรกนะครับโอกาสในการป้องกันลูกให้ไม่จำเป็นต้องเข้ามานอนโรงพยาบาลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 32% นะฮะแต่ถ้าท่านได้เลย5เดือนไปแล้วหลังการตั้งครรภ์ก็จะอยู่สูงขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 80% นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหมายความว่าท่านได้2เข็มนะครับถ้าท่านได้3เข็มซึ่ง3เข็มมันต้องห่างกัน5เดือนนะถูกไหมครับจากเข็มที่2ถึงเข็มที่3อันนั้นหมายความว่าท่านได้ในช่วงตั้งแต่ก่อน5เดือนท่านก็ฉีดไปเลยแล้วก็ก่อนคลอดเนี่ยท่านไปบูสต์อีกรอบหนึ่งตรงนี้ลูกของท่านจะมีภูมิต้านทานที่สูงมหาศาลแล้วก็ป้องกันการที่ท่านจะเข้ามานอนโรงพยาบาลได้ผมคิดว่ามันน่าจะมากกว่า 80% ด้วยซ้ำไปเพราะว่าใน 80% ที่เขาพูดเนี่ยก็คือในกรณีที่ได้แค่2เข็มนะแต่ถ้าแม่ที่เคยเป็นโควิดแล้วหรือแม่ที่ได้3เข็มแล้วเนี่ยโอกาสที่ลูกน้อยของท่านที่อายุน้อยกว่า6เดือนจะต้องมาป่วยด้วยโควิดแล้วมานอนโรงพยาบาลเนี่ยผมคิดว่ามันจะป้องกันได้เกิน 80% ซะอีกนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้วก็เป็นข้อมูลใหม่ล่าสุดของตัวโควิดวัคซีนในคนท้องที่เป็น mRNA วัคซีนนะครับ ส่วนเรื่องของหมันนะมีคนต่อต้านวัคซีนออกมาพูดเต็มไปหมดเลยบอกว่าเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วเป็นหมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาโต้แย้งแล้วนะครับ จากข้อมูลตรงนี้ผมจะเอาให้ท่านไปดูเองเลยนะครับข้อมูลในคนที่ ใช้วัคซีนโควิดเนี่ยฉีดครบแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างในการเจริญพันธุ์แต่อย่างใดนะครับไม่มีนะครับปกติดี กลับมีข้อมูลตรงกันข้ามออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับท่านก็คงเคยได้ยินว่า1คนที่ติดโควิดแล้ว เสื่อมสมรรถภาพทางเพศผมเคยพูดไปแล้วนะครับมีข้อมูลจริงๆบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยนะครับบางคนก็ไม่เป็นอะไรบางคนก็ดัน มีความต้องการทางเพศสูงขึ้นอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนนะครับเราก็บอกไม่ได้แต่ว่ามันมีรายงานจริงๆว่า ฉีด ติดโควิดโดยที่ไม่ได้มีวัคซีนอยู่ในร่างกายพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ อย่างที่ผมเคยเล่าว่าเคยไปเจอ ในคนที่เสียชีวิตเนี่ยมีเชื้อโควิดยังอยู่ในอัณฑะของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเลยนะครับหรือบางกรณีที่ผ่านไปนานก็ยังเจอโควิดอยู่ในนั้นอยู่นะครับแล้วก็มีที่อวัยวะเพศมันหดสั้นลงอย่างที่เคยเป็นข่าวนะครับเพราะว่ามันไป ยุ่งกับเส้นเลือดต่างๆของร่างกายก็มีโอกาสที่ทำให้อวัยวะเพศชายเนี่ยหดสั้นลงอันนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันถูกไหมครับก็ถ้าคนผู้ชายก็คงไม่อยากเป็นแบบนั้นนะฮะดังนั้นเรื่องของหมันเรื่องของเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอะไรก็เป็นเรื่องโกหกทั้งเพเลยนะครับไม่จริงแล้วมีข้อมูลมายืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับจากตอนแรกซึ่งไม่มีข้อมูลยืนยันอะไรผมก็เล่าทางทฤษฎีเพราะว่าทางทฤษฎีเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับทีนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่ออกมายืนยันแล้วนะครับมีข้อมูลเชิงประจักษ์ให้ท่านเห็นเลยนะครับว่ามันไม่จริงดังนั้นใครที่ยังเชื่อว่ามันจริงอยู่เนี่ยนะครับท่านก็ ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับเพราะว่าท่านไม่สามารถพิจารณาข้อมูลได้แล้วอย่างเงี้ยแปลว่าท่านมีอคติแบบเต็มๆถ้าคนที่แบบนี้ผมก็คงต้องปล่อยท่านไปนะฮะเราก็คงไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนสามารถเข้าใจข้อมูลพวกนี้ได้ทุกคนนะฮะ ดังนั้นในวันนี้ผมสรุปเลยว่าข้อแรกวัคซีนที่ฉีดในเด็กเนี่ยอาจจะสามารถป้องกันโอไมครอนในการที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลได้ลดลงแต่มันยังป้องกันอาการหนักได้ดีมากอยู่ดังนั้น จึงสนับสนุนให้ฉีดอยู่นะครับคำถามที่มาจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็คือเรื่องของขนาดวัคซีนที่จะต้องฉีดนะครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างวัคซีนว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของวัคซีนในเด็กให้ได้นะครับในคนที่อายุ 12-39 ปีที่ไม่มีโรคประจำตัวและไม่มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรครุนแรงอาจจะยืดระยะเวลาระหว่างเข็มที่1ของไฟเซอร์หรือโมเดอร์นากับเข็มที่2เป็น8สัปดาห์ได้นะครับแต่ถ้าคนที่ไม่แน่ใจก็แนะนำให้ฉีดตามเดิมก็คือ3สัปดาห์ในไฟเซอร์หรือ4สัปดาห์ในโมเดอร์นานั่นเองนะครับ ในคนท้อง นะครับแนะนำว่ายังฉีดวัคซีนดีอยู่นะครับถ้าฉีดแล้วสามารถที่จะป้องกันให้ลูกของท่านโดยเฉพาะในช่วง6เดือนแรกนะครับได้ภูมิต้านทานไปด้วยแล้วก็ไม่ได้ป่วยด้วยโควิดนะครับลดการเข้ามานอนโรงพยาบาลได้ดีมากนะฮะโดยเฉพาะคุณแม่ซึ่งได้รับ2เข็มแล้วถ้ามีเข็มที่3หรือว่าคนที่ได้ ยาได้เคยเป็นมาก่อนแล้วก็ฉีดวัคซีนเข้าไปกลุ่มนี้แม่ก็จะมีภูมิสูงแล้วก็จะส่งต่อไปให้ลูกได้นะครับเราเจอภูมิต้านทานในสายสะดือลูกเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญคือเราไม่ได้เจอว่ามีผลต่อการเกิดมาของเด็กทารกแต่อย่างใดนะครับพัฒนาการความพิการแต่กำเนิดน้ำหนักน้อยคลอดก่อนกำหนดอะไรพวกนี้เราไม่เจอเลยนะครับไม่เจอว่ามันแตกต่างจากคนทั่วไปแต่อย่างใดนะครับรวมทั้งเรื่องของคนที่บอกว่าฉีดแล้วเป็นหมันหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่เจอเช่นกันได้ข้อมูลที่ตรงกันข้ามหมดทุกอย่างนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสรุปทุกอย่างนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ